ครับก็สวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนลเฮานะครับมื้อนี้บ้าพ่อพี่พ่อน้องนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับของแรงของวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง มื้อนี้นะครับได้ ก็สิขออนุญาตนำตัวเลขตัวเบอร์นะครับของหลวงปู่วัดป่าอุดรนะครับอ่าสิขออนุญาตโทร นะครับขอนำเพิ่นนะครับมาปั่นพี่ปั่นน้องปั่นกับ เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนลเฮานะครับสิเป็นตัวไหนนะครับมาเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันกันแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องของพระแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับเนาะทางช่องหนองแสง ชาเนลเฮาขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้ที่อ่าเขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ผู้ที่สิกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเอาคอยเบิ่งกันแล้วกันนะปู่เพิ่นสิว่าจังได
หรือ
นมัสการครับปู่ เป็นจังไดน้อ
เออ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ปู่
นี่นี่โยก ได้มาเอาบ่ล่ะได้มาเอาบ่
อันจังว่าปู่ย่านจังว่าคือส่งไก่แต่บ่ ย่านมันงวดหน้าอยู่งวดนี่ผมขออนุญาตนำปู่ทั้ง ทั้งโทรศัพท์ซะก่อนนะปู่เนาะ
ได้ได้ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผมผมยังยังยากอยู่ไหมปู่
บ่เป็นหยังท่านอัดได้ล่ะ
ครับครับครับ หนองแสงชาแนลปู่
เริ่มท่านอัดไป
ฮะ
ฮะ
หนองแสงชาแนลครับ
ท่านอัดไปบ้าง
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วปู่
เอาเอาเอากันเอาผู้สิให้แค่ข้างกัน อ่าบ่กันอันสมมุติคนผู้เขียนจดอายุ
ครับ
อยู่ในห้องอยู่ในห้องออกไปก็มันเสียงกล้อง
ครับ
เสียงอยู่ในห้องมันกล้อง ก็มือ ได้สองมือสามมือแล้วละอันขอพุ่มปู
โอ้ครับขอพุ่มปูเนาะเรียกพุ่มปู
ว่ากับมือมือมือ มือขึ้นก็มาฝันดีเด้
ครับฝันว่าในปู
ฝันว่าได้เห็นพระเจ้าพระเจ้า หนึ่งเขาแล้วพระเจ้า ว่าท่านได้ใส่นะพระเจ้าเทียบไว้ก็เลยได้เอาใส่กล่องน่ะนะ
โอ้
เอาใส่กล่องนี่สองกล่องบอกนี่ยัดดีๆเลยสนุก
มันบ่เข้าหรือบ่ปูซั่นนะ
ฝันจังสี่สิบ่เขาหรอบ่ซั่นนี่
<laughs> จังว่าเลขบ่เข้าหรือบ่ผมว่า
จังว่านั่นแหล้วนะ เพราะว่างวดนี้ผู้ บ่ได้ฝันเอาหน้าก็เลยอัน ให้ว่าขออันให้ว่ามีอัน โยมเพิ่นว่า โยมเพิ่นก็ว่ามันธรรมดาดอกครับพุ่นล่ะเป็นอันคุยกับปู่ได้พุ่นล่ะคันแม่นนั่นครับก็บ่เป็นอื่นร่างทรงหรอกเอิ้นหมอธรรมก็ได้
ครับ โอ้
อืมเพิ่นก็เลยมาขอที่แรกเพิ่นมาหาปู่นี่นะเพิ่นมาหาปู่วันนี้มาที่แรกก็เลยย่างเขามานากุฏนี่นั่นก็พอดีก็มาต้นต้นโพนี่ก็ฮือฮือฮือว่าซั่นเขามาหาปู่
ครับครับ
เป็นหยังล่ะซั่นดอกยายาว่าซั่นยาจะคุยนำว่าซั่นเอ้า
<laughs>
โอ้มันคือชื่อเลยครับแต่ซั่นดอกเอ้าก็คุยก็คุยก็เราเลยพากันย่างไปคุยเพิ่นก็เลยให้วันนี้
อันอันในฝันบ่ปู่นี่
ก็เลยไปหา นะ
คนเขามาหาปู่ในฝันบ่ครับนี่
ความจริงเลยความจริงเลยเรียนจริงเลย
โอ้ความจริงเลยบ่ครับ
เออบ่บ่แม่นฝัน
โอ้โอ้โอ้หมอหมอถ้ำหมอส่งอะเนาะปู่เนาะผู้ผู้มีจิตสัมผัสบ่ซะยังไง
เออเออ เออเพิ่นมีสัมผัสได้นี่นะ
ครับผมครับ
ผู้ก็เลยว่าสิไปพาเพิ่นไปถามว่าสิได้มือขึ้นมือใดนะคือผู้ผู้เรียกว่าท่านไหนได้มือขึ้นน่ะนะ
ครับ
มันไปหาผู้ปูนเพิ่นก็เลยให้ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเนาะปู่เนาะ
เออเพิ่นให้ศูนย์เจ็ดกันผู้งานให้ที่สองที่สองสองสี่นี่ล่ะ
ครับผู้ผู้ใหญ่สี่สอง
บัดเนียนบัดนี้เพิ่นเลยว่าพากันมาก็มาจุดโตโตมาก็บ่เตรียมคำหมากคำพูดบ่เตรียมน้ำไม่กินนะ
โอ้ครับ
บัดนี้ก็เลยพากันออกมาบัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นไปเรียกไปเขานิมิตฝันมือรุ่นหมดละมือเพิ่นไปพุ่นละเนี่ยไปเขานิมิตฝันอ่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิให้สามตัวให้กลับขึ้นไปเอาว่าซั่น
โอ้
แต่ว่ากันพากันเราเตรียมคำหมากคำพูกับน้ำมาขึ้นแองให้เพิ่นเพิ่นน้ำมีแต่อยู่ขวดเพิ่นกินบ่อิ่มจักเที่ยนะ
โอ้ครับ
ก็เลยเอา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 เป็นแอ่งน้ำมาไว้ตั้งให้เพิ่นนะ
ครับผมครับ
ก็เลยเออก็เลยมาขอเพิ่นมันนี่ก็เลยมือมือนี้ให้ว่ามือมือนั่นสองสามมือละก็เลยมาขอเพิ่นเด้บัดนี้มาขอเพิ่นเพิ่นก็ให้อีหลีบัดนี้สามตัวบัดนี้
ครับสามตัวบ่ปู่
เออเอาจดเอาเด้อ
ครับผมครับ
มันก็เลยมาให้สามตัวเม็ดเดียวเลยนะสามเจ็ดสอง
โอ้สามเจ็ดสอง
อืมแต่ว่าเมื่อเมื่อเพิ่นให้ชุดเจ็ดนั่นผู้บัดนี้ยิบจังซี่บัดนี้เนาะเพิ่นบอกว่าสัตว์นะ
ครับ
เมื่อนั้นเพิ่นบอกว่าสัตว์ทั้งเพิ่นต้องสีทั้งตึกตึกเพิ่นเพิ่นเนาะบ่ได้เตรียมหยังไปไปว่าจะไปถามเพิ่นนั่นว่าแบบที่ว่าเมื่อใดขึ้นนะเพิ่นเพิ่นเว้าเสียงสั้นๆน่ะนะเสียงเรื่องผู้ผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม เออครับครับครับเสียงผู้เบิ่นเขามาเขาส่ง
ผู้บัดนี้ เออเสียงเสียงผู้เฒ่าที่ได้เฮ็ดออกเพิ่นผู้ยินเพิ่นว่าก็จังว่าหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
โอ้ครับกันไว้เนาะปู่เนาะกันไว้นิดนึงเนาะหนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าหนึ่งศูนย์เจ็ด เออ เออแม่นแม่นอันนี้ตกกันไว้ปู่ยินคือมันหูปู่ฝากบ่นะมาเปิดเบิ่งอันยุคคลิปกันกันก็ว่ามันโอ้ยจังซี่เด้ปู่ก็เลยมันว่าเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดกับสี่ศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
ครับ
เอาเอาเป็นกันไว้กันได้สองตัวเนี่ย
ครับกันหนึ่งศูนย์เจ็ดกับสี่ศูนย์เจ็ด
แต่ว่าที่แน่ๆในศูนย์เจ็ดนี่ชัดเจนเลยนะ ศูนย์เจ็ดนี่เพิ่นบอกสองสองเทียก็ย้ำสองเทียได้ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนะ
ครับครับครับ เอาให้เอฟ
ศูนย์เจ็ด
ซี พิจารณาเนาะปูเนาะ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะสิเอา
แมนแมนแมนโตโตโต
จับจับชุดบ่สาม สามเจ็ดสองนี่ ไอ้
เออตัวตัวสามเจ็ด
ต้องต้อง เฮ็ดหกประตูบ่ปู
บ่บ่บ่ตัวให้เพิ่นตัดเห็นเอาบ่เป็นหยังเอาเอาเพิ่นว่าให้เม็ด
ตัดเล่นเอาเนาะปูเนาะ ครับครับ
เออเพิ่นให้มาเม็ดเดียวมันจะบ่ใหญ่
ครับมันสิหลายตัวโพดเนาะ
เอออันมาใหญ่ตั้งแต่อันตัวศูนย์เจ็ดล่ะเพราะว่าหูผู้หูยินนั่นนะ
เออปูเลขของปูอันปูที่เพิ่นเพิ่นจิตมีจิตสัมผัสเนาะปูเนาะ
เออเพิ่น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 เข้าล่างแล้วเพิ่นเสียงสั้นๆนั่นนะ
ครับเสียงปูเฒ่า
เออเสียงผู้เฒ่าปู่ก็ อ้ามาฟังเบิ่งปู่ก็ว่ามัน อ้าเพิ่นบ่แม่นอ้าเพิ่นให้ศูนย์เจ็ดตัวเดียวนี่ดอกว่ามันหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่แหละเนาะ คันว่าหนึ่งกับสี่นี่แหละดอกเสียงเพิ่นออกซั่วๆน่ะนะ
ครับผม
ปู่ก็เลยว่าเอาเป็นตัวกันไว้ก็ได้หนึ่งศูนย์เจ็ดกับสี่ศูนย์เจ็ดเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดเนาะ แต่ว่า
เออแต่ว่าตัวตัวที่แน่ๆนี่คือศูนย์เจ็ดนี่
เออ
ชัดเจนมาก
ศูนย์เจ็ดนี่ชัดเจนสี่สองก็ชัดเจนบ่ปู
เออ เออ ชัดเจนเออมาสองเทียกันศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนะเพิ่นบอก
ครับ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 
วงวงกลมแดงไว้ก็ได้ตัวศูนย์เจ็ดนี่เพิ่นชัดเจนมาก
ครับผม
แต่ว่าบัดนี้พูดได้ว่าแต่เก่านี่
ครับวง
คันมันเป็นศูนย์เจ็ดนี่เจ็ดกับหนึ่งนี่มันตัวเดียวกันผู้ว่าผู้เดียวให้กันไว้ว่าเอาศูนย์หนึ่งนะเนี่ย
โอ้ ศูนย์หนึ่งเนาะกันเนาะปูเนาะ
เออศูนย์หนึ่งเป็นตัวกันไว้แต่ว่าตัวของยานี่ ให้สี่สองหรือสองสี่นี่ล่ะให้เม็ดเดียวลางมาสั่น
ครับโอล่างเลย
บอกว่าลาง เออ แต่แต่แต่ของปูนี่ตัวอ่ามีอีกคนหนึ่งนะเก้าเจ็ดเด้อ
เก้าเจ็ด
เออมีเก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนี่ละสองหางนี่ของปูให้
ของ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 ปูเอง
เอออันนั้นของของผู้พูดเนี่ยเพิ่นให้เพิ่นให้แบบมีสามคู่นะ
ศูนย์ศูนย์ ครับครับ
สาม เออสามเจ็ด
สอง
สอง
ครับ
แล้ว เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนี่มีสามคู่เนี่ยเพิ่นให้ มือมือมือที่เพิ่นเทียมร่างนะ
ครับ
ที่ไปขอเพิ่นนะเออ
สามเจ็ดสองเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
แต่ว่า เออเออ เก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดแต่ว่าหูปูตัวเพิ่นบอกศูนย์เจ็ดนี่ปูยินว่าหนึ่งศูนย์เจ็ดกับมึงมันสี่ศูนย์เจ็ดนี่ละนั่นเลยเลย
ครับ
เลยเป็นตัวกันไปก็ได้เออแต่ว่าตัวชัดเจนมันบอกคือสามเจ็ดสอง
ครับครับลง
เม็ดเดียวเลย
ครับขีดเส้นใต้แล้วปูเนาะ
เออเออ
ตัวนี้
ตัวนี้สามเจ็ดสองตัวไหนเม็ดเดียวเลย
ครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้เนาะปูเนาะแคปหน้าจอไว้สำหรับผู้เพิ่นอยากเป็นเรื่องก็จะกระจดเอาตาม
เออ
ที่ปูให้มาเนี่ยเนาะปูเนาะ
กันนั่น แม่นกันนั่นกันเพิ่นตัดอยากตัดออกจับออกอยากที่เพิ่นอยากตัดออกก็ตัดออกเอาเพราะว่าคือผู้เพิ่นให้เม็ดเดียวเลยสามเจ็ดสองเลย
ครับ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 
อันที่ว่าเป็นอันศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนี่ผู้ยินว่ามันเสียงเพิ่นชั่วนะผู้ว่าคือเพิ่นว่าหนึ่งศูนย์เจ็ดหรือสี่ศูนย์เจ็ดนี่ล่ะผู้ก็เลยเป็นตัวกันไว้นะ
ครับ
ผู้ยินนะผู้ยินอย่างนั้นโอ้โหผู้บ่ดีบ่ซั่นนี่
<laughs>
จะว่ากันว่าพอดีมัน บอกเขาเจ้าไปซื้อตัวนี้เขาเจ้าไปซื้อลอตเตอรี่สองคนแบ่งกันฝันว่าได้ซื้อรถหกล้อพอได้ละบัดนี้
บ่
ซื้อตัวนี้เหรอหนึ่งศูนย์เจ็ดกับสี่ศูนย์เจ็ดกับสี่สองนี่ไหมสองสี่นี่ไหม
อ๋อนึกว่าสามนึกว่านึกว่าสามเจ็ดสอง
เขาเจ้าเมียบ้านเขา ไปฝันว่าได้ซื้อรถหกล้อไม่ว่ากันว่า
บ่
ว่าโตคือฝันดีแต่แล้ววายได้ย้ายกันมาเกิดได้ไงมากก็บ่เคยฝัน
แล้ว ครับ
ว่าได้ซื้อรถหกล้อจักเทียวว่ากันว่าเพิ่นว่า
ครับ
ห่วยสิบ่แม่นหรอบ่ซั่นเนาะเพิ่นเพิ่นก็ซื้อแค่ หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่สองสองสี่เท่านี้แหม
โอ้ครับครับ สิ
เพิ่นไปฝันนะมื้อนั้นนะ เพิ่นเลยไปฝันว่าได้ซื้อรถหกล้อว่าซั่นว่าโถฝันดีแท้เนาะ โอ้หกล้อคันหนึ่งมันว่ามันถือเด้อคันละเป็นแต่ล้านพุ่นเด้อเนาะแม่นบ่
แมนครับแมน
เป็นล้านพุ่นนี่ ว่า แล้วก็ว่าได้ขนมสองก้อนเขาเจ้าก็แบ่งกันผู้ละก้อนว่าซั่นเอ้า แล้วก็แต่ก็เรื่องจริงนี่เขาซื้อเจ้าเจ้าซื้อลอตเตอรี่อันนำกันคนละสามใบเนี่ยเขาเจ้าแบ่งกันหกใบนะเขาเจ้าแบ่งกันคือกัน
โอ้โอ้แบ่งได้มาหกใบแต่ว่าแบ่งคนละสาม
เออยังว่าเขาเจ้ามาฝันเจ้าอีกขนมกันว่าได้ไปแบ่งกัน เอ้า เขาเจ้าแต่ว่าว่างานย้ายนี่นี่เราได้หาหาผลเด้ห่วงหวดผ่านมาน่ะ
งวดที่ผ่านมาบ่ปู่
เออเราฝันคิวอย่างนี้
เออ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 
บัดนี้เราบัดหวดนี้มันเราฝันมาได้รถหกล้อบัดนี้ได้ซื้อรถหกล้อบัดนี้
บ่มันสิมี
ยังว่ามันสิบ่เข้าหก
มันสิบ่มีหกบ่ปู่
มันสิบ่เข้าทั้งนั้นหกโตน้ำของเพิ่นบ่ซั่นนี่
มันสิบ่มีหกบ่ล่ะ
จักแล้วแต่ว่าผู้ผู้ควบขึ้นผู้ว่านี่มันเป็นเราสิได้ถึงรางวัลที่หนึ่งบ่แต่นี่มันหกโตได้เลขรางวัลที่หนึ่งแม่นบ่ล่ะ
โอ้ กับ ครับครับก็เป็นไปนะปู่เนาะ
โอ้เป็นไปได้แล้ว
คันมันเขาคันมันเขาเลขปู่นี่ก็ อาจจะได้บ่จากแล้วได้แล้วซื้อลอตเตอรี่ไว้ล่ะคือว่าล่ะ
แมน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 
ครับ
เอาลงเบอร์โทรปู่นำแม่นเด้อปู่ก็สิมีแนวเฮ็ดแนวสร้างใส่วัดนี่ล่ะ
ครับผมครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามแปดเจ็ดสาม
สามแปดเจ็ดสามครับ เอาปูผมก็รบกวนปูซ้ำนี่นะปูเนาะ
เอาเอาให้มีโชคมีหมันตั้งเอฟซีเอฟมินเด้อ
ครับผมครับไปนมัส
เพราะว่าปู่ก็มั่นใจคืองวดนี้ขอเพิ่นงวดแรกเลยวันเสาร์ปู่ก็ มาฝันดีว่าได้ นี่ละเมื่อคืนนี่ละว่าได้ได้เข่าสองกองละปู่ว่าเรียกเข่าแล้วสนุกปู่ว่า
ครับครับ
แม่นแล้วล่ะเพราะว่าตั้งงวดแรกตั้งขอเพิ่นงวดแรกนี่นี่
ครับครับ โอ้ครับ
เสียมีแต่ปู่ฝันครับมัน จุดธูปจุดหยังเอาสินะ
มีของสุดท้ายอีกบ่ปูนี่
ปู่ว่าเขาสิบ่มีดอกเพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้เราไหม
ฮะ เอาจังไดผมก็สิโทรตามอีกเทื่อนึงเด้อปูเด้อ
เออจังซั่นก็ได้เออกะว่ามื้อสุดท้ายก็ลองโทรมาเบิ่งงานเที่ยมีเพิ่มเติมเนาะ
ครับใกล้ ครับครับมื้อสุดท้ายบัดเทื่อมันบัดเทื่อเปลี่ยนแปลงเนาะปูเนาะ บัดเทื่อบัดเทื่อได้นิมิตใบใหม่
เออนั่นก็ เออเออเออ
ครับครับผมครับ
อ่ะ จังไปต้องไปโทรมาถามกันเอามีโชคมีหมันทั้งเอฟซีเอฟซีเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆปูขอบคุณหลายๆครับนมัสการครับปูครับ
เอาเอา เอาเอาเจริญพร
ครับ
เจริญพร
นี่ก็คือ อ่า ตัวเด็ดตัวดีของหลวงปู่วัดป่าอุดรนะครับเนาะที่เพิ่นได้เมตตาทางช่องหนองแสงชาแนลเฮานะครับให้ได้พิจารณาสำหรับแรงของมือวันที่สิบ นะครับเดือน อ่ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกห้าเป็นบุญห้าเป็นวาสนาเนาะเอาทวนอีกหน่อยหนึงครับทวนอีกหน่อยหนึง คือพอออกหรือว่าผู้เพิ่นมีจิตสัมผัสนะเพิ่นเข้ามาในวัดของปู่นะเพิ่นก็รู้สึกว่ามีอันใดอันหนึ่งเขามาบอกเพิ่นนะครับแปลว่าเป็นเลขปู่ภูมิปู่หยังประมาณนี้นะครับ อ่า อ่าเลขปู่เพิ่นมีจิตสัมผัสนะครับเพิ่นเว้าง่ายไป ก็คือได้เพิ่นได้มาศูนย์เจ็ดนะครับเลขยาเพิ่นได้มาสี่สอง นะครับบาทที่นี่ก็ เลขปู่ ของปู่วัดป่าอุดรนะครับเพิ่นก็จุดธูปขอนำปู่ภูมิประจำวัดเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นได้สามเจ็ดสอง นะครับแต่ว่า อันหนึงก็คือตัวกันก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดให้ตัวกัน นะครับ อันนี้ทั้งสำหรับสำหรับเลขไอ อีกชุดหนึ่งนะครับก็คือศูนย์หนึ่ง กันศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ดแล้วก็สองสี่กลับไปกลับมาเนาะคือสี่สองสองสี่กับตัวเดียวกันนี่แหละนะแต่ผมมาแยกไปซื้อเอาพี่น้องผู้เขามาเบิ่งน้องเสียงแค่ในห้องก็แคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้ออภิถือก็บ่ว่ากันนะครับเพราะว่าตัวเลขตัวเลขตัวเบอร์นะครับก็คือว่าหั่นละ หากว่า พี่น้องชื่นชอบกระจัดนะครับขัดใจกระพันแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเพิ่นกับปู่ก็บอกว่าเน้นหนักๆเด้อสั่นเพิ่นว่านะครับขอบคุณขอบคุณขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งมาชมช่องน้องแสงชาแนลเฮาสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ